สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เรากลับมาทำ DIY อีกครั้งหนึ่งค่ะนั่นก็คือสายคล้องแมสนั่นเองนี่นะคะน่ารักมากๆเลยสุดคิ้วค่ะเป็นลูกปัดที่เราร้อยขึ้นมาเองนะคะเขาจะมีตัวดอกไม้ค่ะแบบนี้ค่ะน่ารักดูสิแล้วเขาก็สามารถล็อกได้แบบนี้เนาะจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆแมสที่ใช้ดีที่สุดก็คือแมสแบบนี้นะคะป้องกันดีนะหลายชั้นแล้วก็มีที่ล็อกจมูกให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะแล้วเวลาเราไปไหนมาไหนก็จะน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคน แล้วเราก็จะทำให้คนที่เรารักได้หรือทำใช้เองได้นะคะถ้าใครอยากดูแล้ววันนี้วิธีทำจะเป็นยังไงบ้างขอคนละหนึ่งไลค์ตามนึกเลยค่ะมาค่ะทุกคนเราจะมาลองทำกันเลยเนาะอันนี้จะเป็นลูกปัดนะคะลูกปัดเนี่ยจะมีหลากหลายสีสันเนาะวันนี้เราจะมาทำเป็นสีรุ้งกันนะคะเราก็จะเลือกสีออกมาค่ะตามที่เราต้องการ7สีเลยนะคะเลือกมาเลยค่ะ เอ็นเนี่ยค่ะเราจะใช้ทั้งหมด2ทบนะคะเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ200ค่ะเซนติเมตรนะคะจะนำก้ามปูมาล็อกนะคะไม่ต้องใช้ตัว stopper หรือว่าตัวไหนที่จะต้องยึดเขาให้แน่นอีกทีเราจะทำให้ตัวเขาแน่นด้วยตัวของเขาเองนะคะใช้ก้ามปูนะคะแล้วก็ใช้ไขว้ค่ะไขว้กันแบบนี้นะคะแล้วก็จับ2เส้นให้คู่กันเนาะแล้วก็เอานิ้วชี้นะคะลากลงไปให้สุดปลายเลยค่ะพอลากมาสุดปลายอย่างนี้นะคะเราจะดึงเขานิดนึงค่ะตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเท่ากับเหมือนเราล็อกเขาไว้เลยนะคะอัตโนมัตินี่ค่ะล็อกเขาไว้แล้วแค่นี้เองค่ะทุกคนเราก็จะร้อยลูกปัดนะคะตามสีที่เรากำหนดเนาะร้อยลงไป2เส้นแบบนี้นะคะร้อยลงไป2เส้นแบบนี้เลยลูดมาค่ะลูดกลับมาอันนี้เป็น2เส้นนะคะอันนี้เป็น2เส้นค่ะทุกคนเราก็เริ่มร้อยลงไปเลยสี ตามที่เรากำหนด นี่ค่ะ Papapha ทำเป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะเราจะทำเป็นสีรุ้งแบบนี้นะเรียงตามลำดับไหลมาทั้งหมด4ขั้นค่ะนี่ค่ะพอเราทำครบ4แล้วแบบนี้นะคะเราก็จะมาเลือกสีขาวลงมาค่ะ6เม็ดนะคะแล้วก็สีเหลือง1เม็ดค่ะเราจะเริ่มร้อยสีขาวเม็ดแรกก่อนค่ะไขว้กันค่ะ ไขว้กันแบบนี้นะคะลงไปข้างล่างเลยค่ะตอนที่เราเอาสีขาวลงไปข้างล่างนะคะเราต้องกดเขาให้แน่นเลยนะคะเพื่อที่ตรงนี้เขาจะสุดนะ ตรงนี้คือตัวล็อกนะคะทั้งหมดเลยถ้าเราไม่กดตรงนี้แน่นตรงนี้จะหลวมไปหมดเลยนะคะกดตรงนี้นิดนึงค่ะให้เขาแลดูแน่นๆค่ะขั้นตอนต่อไปนะเอาเอ็นมาแยกออกนะคะ2เส้นใส่สีขาวไปข้างละ2ค่ะ แบบนี้นะคะลูดลงไปข้างล่างเลยค่ะจะได้มาเป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมเราก็จะเอาสีขาวนะคะมาไขว้กันอีกค่ะ แค่นี้เองไม่ง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะขั้นตอนสุดท้ายเนาะเราจะนำเกสรเข้าไปด้านในอย่างไงนี่แหละค่ะเทคนิคเนาะแล้วก็ใช้2เส้นประกบคู่กันค่ะร้อยสีเหลืองลงไปใน2เส้นนี้นะคะ รูดลงไปข้างล่างค่ะเราจะได้สีเหลืองมาในสภาพแบบนี้ค่ะทุกคนให้เรากางเอ็นออกเป็น2ฝั่งค่ะแบบนี้นะมันจะเป็นฝั่งใครฝั่งมันเห็นได้ชัดเลยค่ะเอ็นเขาจะแยกออกฝั่งใครฝั่งมันแบบนี้เนาะเราก็นำเอ็นฝั่งขวานะคะมาร้อยลงลูกปัดลูกแรกที่เราไขว้ค่ะคือลูกล่างนี้เนาะ ถ้ามองแบบด้วยตัวของเราเองก็จะมองเห็นชัดแค่ไขว้แค่ลูกเดียวนะร้อยกลับเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตอนที่เราร้อยกลับเข้าไปนะคะ ป้าพาแนะนำให้บีบลูกปัดไว้ค่ะบีบลูกปัดแบบนี้แล้วก็ดึงไหมฝั่งนี้กลับคืนมาไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงเราจะต้องทำฝั่งนู้นด้วยค่ะ ฝั่งนู้นด้วยต้องทำเหมือนกันเห็นปะ เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าอ้าวแล้วอันนี้อยู่ฝั่งไหนอีกอันนึงก็เหมือนกัน อันนี้เราจะเอามาไขว้อยู่ข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งค่ะแบบนี้เรายังดึงตึงไม่ได้นะเดี๋ยวลูกปัดจะพลิกแล้วบางทีเรามองไม่ชัดว่าเอาเข้ามาหรือยัง นี่ค่ะเข้าที่ลูกเดียวกันเลยนะแล้วทีนี้ดึงค่ะความมหัศจรรย์พันลึกจะเกิดขึ้นพร้อมไหมคะทุกคน 1 2 3ดึงปั๊บเข้าให้ นี่ค่ะทุกคนเป็นดอกไม้แล้วเห็นยัง นี่เป็นดอกไม้แล้วน่ารักมากๆเลยอะ น่ารัก น่ารักน่ารักอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเราก็จะเอาเอ็นนะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะร้อย สีต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะทำการเอาเอ็นนะร้อยกลับขึ้นไปเนี่ย2 เมตรตรงนี้แล้วก็3 เมตรด้านบนด้วยค่ะส่วนฝั่งนี้ก็จะ2 เมตรฝั่งนี้แล้วก็ร้อยไขว้ไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ร้อยกลับเข้าไปเนาะมันก็จะกลายเป็นเอ็นนะคะไขว้กันเหมือนเดิมนะคะเป็น2เส้นแบบนี้ กลับมาที่จุดมาร์กเหมือนเดิมเขาก็จะไปต่อได้ง่ายๆเลยแล้วก็เอาเอ็น2เส้นประกบกันอีกนะคะแล้วเราก็ทำตัวนี้ยาวไปเรื่อยๆเลยตอนแรกกับเปอร์พาน่ะทำตัวดอกไม้เนี่ยเยอะมากแต่ว่ามันเป็นสายคล้องแมสอะจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะทุกคน จะมองไม่ค่อยเห็นคืออะไรเราก็ไปไว้ข้างหลังก็มองไม่เห็นตัวดอกไม้เหมือนกันแต่ถ้าใครจะทำนะก็ได้เหมือนกันค่ะทำเยอะๆแบบนี้ก็ได้แต่ป้าพาจะทำไปรวดเดียวจะทำดอกไม้แค่2ดอกเท่านั้นค่ะ แสงมันทำไมจ้าจังเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นสร้อยคอค่ะเห็นไหมสร้อยคอเวลาทำเป็นแค่นี้สวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นสายคล้องแมสมันจะดูเยอะไปค่ะแต่สร้อยคอดูน่ารักคิวคิวมากๆเลยค่ะทุกคนน่ารักไหมเนาะน่ารักดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำหมดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำให้ดูอีกหนึ่งดอกนะคะดอกไม้ค่ะนะคะทุกคนตอนนี้เราร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ป้าพาทำไปทั้งหมด31ค่ะวัดจากความแบบให้มันตกลงมาตรงหน้าพอดีเลยนะคะ31เราก็จะมาเริ่มทำตัวดอกไม้ดอกสุดท้ายกันเลยนะคะมีอยู่แค่นี้นะนำเอ็นนะคะมาแยกออกค่ะ2เส้นใส่สีขาวโดยการไขว้ลงไปค่ะ ไขว้สีขาวตรงนี้เราต้องกดเขาลงไปเหมือนกันนะคะไม่งั้นตรงนี้มันจะเป็นรอยมันจะเป็นแบบห่างๆค่ะตรงนี้ต้องกดสีขาวตั้งแต่ตรงนี้ลงไปค่ะ กดให้เขาตึงๆค่ะแบบดึงๆดึงๆหน่อยนะคะใส่สีขาวอย่างละ2เม็ดค่ะชายเล็กเล่นอะไร นี่ใส่2เส้นวางเขาลงไปเลยค่ะ เอา จะได้แบบนี้นะคะเอาสีขาวมาไขว้ค่ะ ไขว้แล้วก็กดลงไปค่ะ จะได้เป็นดอกไม้แล้วนะคะเราจะใส่เกสรลงไปโดยการใช้เอ็น2เส้นค่ะทำการใส่สีเหลืองลงไปใน2เส้นเลยนะคะ เกสรลงมาชิดอย่างนี้นะคะแยกเอ็นออกเป็น2ฝั่งเลยนะคะฝั่งขวาใส่เข้าไปข้างล่างฝั่งซ้ายใส่เข้าไปข้างล่างค่ะ ดึงนะคะเกสรจะไปอยู่ด้านหลังค่ะเป็นยังไงน่ารักเปล่านี้นะคะเราก็จะได้ดอกไม้มาแล้วเราก็จะขึ้นกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วน่ารักมากๆทุกคนแล้วประกบนะคะแล้วเราก็จะทำตัวนี้ต่อลงไปอีก4ค่ะ ทาด้าตอนนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราก็จะนำก้ามปูนะคะมาปิดจ็อบกันค่ะโดยการไขว้เหมือนเดิมค่ะไขว้กว้ารามปูลงไปนะคะ นี่ดึงลงไปนะคะไขว้แบบนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่แบบนี้เราจะทำการมัดนะคะ เรามัดลงไปแบบนี้นะคะเราก็จะสอดไหมนะคะลงไปยาวไปจนถึงดอกไม้นี้เลยนะคะทั้งสองเส้นเลยนะคะสอดกลับเข้าไปในลูกปัดค่ะทุกคน ทุกคนป้าพาทำยาวมาถึงตรงนี้เลยเนาะเราก็ใช้ตัวนี้ตัดทิ้งไปเลยนะ แค่นี้เองค่ะได้แล้วนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเราก็จะเอาตัวก้ามปูเนาะตรงนี้นะคะ คล้องแมสเลยนะคะลืมบอกไปก้ามปูบางตัวมันแบบว่าไม่ค่อยจะดีนะเราต้องเทสก่อนที่จะเอามาทำนะ มาบอกตอนจะจบคลิป จริงๆแล้วเราดัดแปลงเป็นที่ห้อยแว่นก็ได้นะคะนี่พอเราได้มาเป็นแบบนี้เราก็คล้องคอเลยน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็คล้องมา ป้าพาอยากรู้ว่าเขาจะตกพอดีไหมโอเคนี่ค่ะหนึ่งดอกตรงนี้คือน่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน ดูสิ <laughs> น่ารักอ่ะ สีเขาแบบสดใสมากเลยนะทุกคน ป้าพาทำมาสองเส้นนะแบบเดียวกัน นี่คือแบบนี้ เราก็สามารถมีรูปแบบได้หลากหลายนะคะลองเอาไปทำดูเนาะเราจะทำดอกไม้เล็กใหญ่ก็ได้ค่ะแบบนี้นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามกันจนจบคลิปนะป้าพาก็มีลูกปัดขายด้วยนะก็ซื้อมาถุงใหญ่นะคะเอามาแบ่งขายกระปุกแบบนี้กระปุกละ20 บาทนะคะใครสนใจก็สามารถเข้ามาทักได้ที่ line @papapha หรือเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand เนาะเดี๋ยวจะเอารูปสีให้ดูนะคะเขาก็จะมีหลากหลายสีเนาะอย่างเช่นสีส้มเนี่ยจะมีสีส้มด้านสีส้มมุกสีส้มลุ้งแบบเนี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายเฉดสีให้เราเลือกเนาะเราก็ลองไปเลือกใช้ดูได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะ ถ้าใครไม่อยากซื้อถ้า1เส้นนะคะทำเป็นประมาณนี้จะเหลือลูกปัดเยอะมากเลยค่ะจะทำได้หลายเส้นมากๆหรือว่าจะซื้อแบบสีล้วนก็มีขายนะคะสีล้วนก็แค่20 บาทก็จะทำได้หลายเส้นแล้วเหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าใครจะมาทำแบบสีเฉพาะแค่สีขาวเนี่ยเราจำเป็นต้องซื้อสีขาวไปโดยตรงแบบนี้แล้วก็เอาแค่แม่สีก็ซื้อคู่กันแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีเอ็นขายแยกให้ด้วยนะคะมีก้ามปูขายแยกให้ด้วยถ้ายังไงก็ลองมาสั่งซื้อได้เนาะก็ตัดสินใจขายเลยเพราะว่ากลัวคนอื่นจะหาซื้อไม่ได้เนาะหาซื้อยากที่เขาแบ่งขายเป็นแบบนี้แล้วก็ได้เฉดสีที่เราต้องการนะคะโอเคถ้าไงคลิปนี้เป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ